หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยสอง
เดี๋ยว
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
สา
เพื่อนเองอ่ะเพื่อนเองไม่ทำอ่ะ
ม สี่
เฮ้ยโลนเอาหน่อยน้อง
ห้า อ่าเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยแต่แต่เองต้องเริ่มใหม่นะไอ้โลนมันไม่ทำอ่ะ
โอ้พี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ทืบแม่งหรอกรุ่นพี่เนี่ยเฮ้ยมึงเป็นใครวะ
<laughs>
โฟ คิง Royal เซิร์ฟดีๆที่คุณต้องลอง มาถึงน้องๆก็สามารถเลือกโรงเรียนได้ตามใจชอบเลย กาชาก็พร้อมลั่น อาวุธก็พร้อมเล่น มาถึงเราไม่ต้องฟาร์มเลยครับน้องๆ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอเด็กดนคนดีมีคนเดียวนะครับน้องๆนี่อยู่ใน โฟ King Royal นะครับผมมันเป็น โฟ King แนวคลาสสิกนะครับน้องๆดูจากแบบพวกรูป ยู ไอ อะไรต่างๆนะอันนี้คือของแจกทั้งหมดเลยนะครับก็คืออาวุธบวกห้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้หนึ่งอันนะมาถึงอะแต่ว่าอาวุธอะมันแจกทุกอย่างเลย แต่ผมเลือกเป็นไม้พูนะครับเพราะว่าผมตีไม้โหดนะครับเหมือนพวกนักคงนักแข่งอะไรอย่างนี้ ส่วนมีดอะส่วนมีดผมใช้บวกศูนย์พอเพราะว่าผมเน้น emo นะครับไม่เน้น damage ผมก็ลองไปเล่นมาแล้วมันก็สคริปต์มันก็เฟี้ยวดีนะมันลื่นดีนะครับภาพก็สวยนะเซิร์ฟเวอร์นี้ซึ่งใน map นะครับจะบอกจุดเพื่อนเราหมดเลยนะครับน้องๆก็นี่อันนี้เพื่อนตายอยู่กองปูนหนึ่งคนเนี่ยนะมันจะเป็นเนี้ย
จำนะพี่
ไปไปกองปูนหน่อยน้องมีคนตายอยู่กองปูนนะเพื่อนเราอะ
โอเคโอเคพี่
เห็นนะมันมันจะมีสีเขียวๆบอกนะครับอันนี้ก็คือเรากับเพื่อนนะครับกำลังไปที่กองปูนนะกองปูนมีคนตายอยู่หนึ่งคนมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับเป็นบอกอย่างนี้เลยนะ ก็ดีนะสำหรับแบบเพื่อนมาไม่รู้จะไปไหนนะครับก็อยากตามเพื่อนไปเล่นก็ดูใน map minimap ได้เลยนะ นี่ไงเอ้ยแม่งกำลังไต่กันเลยว่ะ มาสวิตช์เบรดกูเอาหน่อยเว้ย ตายหนึ่งโอ้โหมาถึงเอาเลยเหรอดน ปึ๊บ ปึ๊บสวยน้องโอ้โหเข้าขาจัดไอ้เหี้ยขับรถหนีเลย
โคตรตึงเลยว่ะเฮ้ย
เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย ขออนุญาตหาเพื่อนก่อน เฮ้ยแม่ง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 จะมาชุบแม่งจะมาชุบจะมาชุบจะมาชุบไหนน้องหืกระทืบแม่งเลยเออเอ้ยระวังหัวแตกเรียบร้อยหัวสะโพกร้องน้องกู เออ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 เอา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 มึนมึนมึนกูกระทืบนะกูบอกก่อน อืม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 มึนกูกระทืบนะกูบอกก่อนไอ้สัส
มันอาจจะตึงๆหน่อยนะเกมเนี้ย
โอ้โหแม่งชุบกันใหญ่เลยแม่งมีเยอะน่ะ โอ้โหกี่กี่องค์วะน่ะไอ้เหี้ยน้องน้องรีบน้องมึงเกิดมาแล้วมึงขับรถหนีเลยนะขับรถหนีเลยขับรถหนีเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะแม่งเยอะแม่งเยอะมึงปลดปลดล็อกรถปลดล็อกรถน้องปลดล็อกรถปลดล็อกรถ หนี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 ไม่ไหวไม่ไหวมันเยอะมันเยอะไปแล้วจู้อยู่ไม่ได้แล้ว เงี้ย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  เยอะมันเยอะจังวะเราต้องเราต้องไปตามพวกกันเราถึงจะไหวอ่ะเฮ้ยมันตามเราปะเนี่ยมันตามเรามันตามเรามันตามเรา ปึ๊บนี่ไงโยกย้ายสายสะโพกเลยเบอร์ กูบีบแต่เรียกเลย มามาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเดี๋ยวพาไปล่องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มันบอกเองมีอาการเหรอ
ประธานประชาชื่นมันด่าผมยับเลยอะพี่
อ๋อด่ายับยังไงวะไอเสื้อไม่รีดอย่างเงี้ยเหรอน้อง
ผมไป ผม
<laughs> ได้เอ้ยเอางี้พวกเองเล่นไม้เลยเดี๋ยวพี่ปิดตัวชุบให้พี่เล่นมีดแบบตัวปิดตัวชุบให้น้อง
โอเค
มันเยอะนะมันเยอะนะเมื่อกี้มันพี่มามันอย่างเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ยไหวชิว
ไม่รู้ตอนนี้อยู่เปล่า
สี่คนยังไงก็ไหว
นู่นไงนู่นไงมันอยู่ในตึกอะมันอยู่ในตึกอะ
ไหวไหวไหว
โอ้ย
ข้างบนตึกข้างบนตึกข้างบนตึกให้พี่เอารถบัสไปเทียบบนตึกเลยไหมล่ะ
เนี่ย
ไปไปไปขึ้นเลยขึ้นเลยนี่โอ้โหรถบัสเราอย่างโหด
โอ้โห
โอ้ ย
โอ้โ
ไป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 
โอ้ย
ห
ลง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 
โอ้ยโดดดีกว่า
ผมเล่นมีดนะพี่เล่นไม้เลย
ได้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 หาแม่งเลยหาแม่งเลย เฮียอินก่อสร้างไว้เอ้ย เฮ้ยนิดเดียว
เฮ้ยมึงพลาดแล้ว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 
อย่าอะไร อย่าอะไร อย่าอะไร
พลาดแล้วเออเอามันเด้มาเด้มาเด้
อย่าอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวพวกมันมาเพิ่มเต็มเลย จ้วงจ้วงมีดกากมีดกากอยากจ้วงมีดกากอยากจ้วง อี พี หนึ่ง
ไม่แตกเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแม่งชนพอดี เฮ้ย
จะชนทำไมอ่ะ
ตายโง่ เอาเลยมีดกากอยากแทง อี พี หนึ่งเอ้ยเพื่อนโอ้โหไม้ อืมนิดเดียว อืมนิดเดียว นิดเดียวจะจิ้มได้อยู่แล้วโอ้ยโอ้โหตายเลยเหี้ยสากก้มยาหลบละ โอ้โห โอ้ยกูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย ดีนะกูหันหน้าหลบทันไม่งั้นกูซวย โง่ไอ้สัส แล้วกูล้ำเลย อืมปั๊มแม่งกระเด็น ไอ้เหี้ย อืม กูลื้อมันหรือมันลื้อกูเนี่ยไอ้เหี้ย ไปหนึ่ง อึ๊บ อืม มันเอาเพื่อนกูยับมันเอาเพื่อนกูยับเอาเพื่อนกูเหมือนกัน อะไรเราฮะอะไรเราหือ ไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันใต้ขุนถ้ำขุนน้ำนางนอน ผมแม่งตามมายันนี่ผมแม่งตามมาตี แม่งตามมาตี อืม ตายแล้วตายหนึ่ง ตายสอง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่งนัวไปหมด แม่งนัวไปหมด อืมอืม โอ้โหเฮียมันผมมันแรงกว่าผมมันแรงกว่ากูไปแล้วไอ้เฮีย ผมไม่อยู่แนว ผมไม่อยู่แนว ผมไม่อยู่แนวของมันแรงขนาดนี้เฮียใครจะไหวก็เอา โอ้โหของพวกมันอย่างแรงของพวกมันอย่างแรง กูควักสวิตช์เบรดรอเลย โดดข้ามมาแม่งซวยอะ เอาตัวรอดเป็นยอดดีอ้าว คุยชนแม่งดีมั้งเนี่ย เฮีย เฮ้ยโอ้โหเฮียแม่ง โหแม่งตามเอากูแม่งชนกูเด่นแล้วแม่งตามเอากูเป็นสิบ แม่งตามเอากูเป็นสิบ ตาย กูบอกแล้วตาย โอ้ ไปแล้วขอบคุณที่เอารถมาให้ คันนี้แรงกว่าปะวะลองก่อน โอ้ยเชี่ยกูลงอะไรอย่างงี้เนี่ย ไปเข้า safe zone แล้วไปเว้ยได้คันใหม่แรงกว่าเว้ย ไม่ต้องมาลงมาล็อกเหี้ยอะไรหรอก ชอบชนกูนะใช่ไหมพวกมึงอะฮะไอ้สัส ชอบชนเหรอฮะ <laughs> ไปแล้วกู พี่เอายังพี่ผมจะซิทอัพแล้วผมจะไปเอาคืนโรงเรียนอื่นแล้ว
อ่าป่าป่าพร้อมพร้อมพร้อมเริ่มนับดังๆนะพร้อมกันนะสิบที่
ครับ หนึ งสองสามหนึ่ง
ปฏิบัติ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยสอง
เดี๋ยว
กันทำไมไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
สาม
เพื่อนเองอ่ะเพื่อนเองไม่ทำอ่ะ
สี่
ได้โล้นอะไรน้อง
ห้า อ่าเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยแต่แต่เองต้องเริ่มใหม่นะไอ้โล้นมันไม่ทำอ่ะ
โอ้พี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ทืบแม่งหรอกรุ่นพี่เนี่ยเฮ้ยมึงเป็นใครวะ
ไม่
เงาไงฮะ
<laughs> พูดพูดพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิเอาพูดใหม่พูดใหม่
แทงแม่งเลย ไอ้เวนมาสั่งกู
เฮ้ยอ่า
อ้าวมาเพิ่ม
มาเองอีกคนมานี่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 
เฮ้ยไปไหนจะแถว
ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับผมเป็นผมเป็นร
เฮ้ย อันนี้
เองเอง
ปภครับ
ตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่เพื่อนกูนะ
เองมาใหม่หรือเปล่า
ไม่ใช่เพื่อนผมนะตัวอะไรไม่รู้
อ่ะไปไปยืนไปยืน
ใช่ครับ
กระดาน
โรงงานหน้ากระดานเดี๋ยว พุทอ่า sit up นะพร้อมกันเข้าใจไหม
กดท่าไหน
สิบที sit up ครับ sit up เดี๋ยวเพื่อนในแถวสอนหน่อยดิสอนในแถวหน่อยท่าไหน
ซิทอัพน้องท่าเออหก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 เก้าศูนย์
หกหกครับ หกหกครับน้อง
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
มันมันอยู่ในหมวดไหนอะ
เออ recheck เพื่อนดีๆนะเดี๋ยวเริ่มใหม่
อยู่ในอีโมดครับอี
หมวด
นะ
โมดครับท่าหกหกครับ
ไหนหมวดไหน
Sit up sit up เขียนไปว่า sit up
ทรงผมมันผิดระเบียบกันป่าวะเนี่ย
ของผมผิดระเบียบอะไรน้องผมนกหัวขวานครับสองตัว
เออ
ตัดร้านไหนมัน
อยู่อยู่ในท่า emote ใช่ไหม
ร้านป้าจิ๋มครับ เอากี่ทีครับรุ่นพี่เอาไม่ตอบเดี๋ยว
เออเออ
นี่พี่
พูดเบาไงพูดเบาไงพูดเบาไง
เขาพูดแล้วครับ โอเค
เอากี่ทีเอากี่ที ไม่ไหวแล้วนะ
พี่
อะไรนะโล้นพูดอีกทีดัง
อย่าตะคอกใส่น้องผมอย่าตะคอกใส่น้องผม
ดังดัง
โอเคโอเคผมขอโทษด้วย
อ่ะ เอาพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
สอง
สอง
สาม
สาม
อันแหละทำไปพัน่ทีเดี๋ยวพี่มารับไปเรา
สี ห้า หก
ไปหกพันนะ
เจ็ด แปด
เฮ้ยแล้ววันนี้รุ่นพี่เขามาช้าเนาะ
เก้า
เขาไปไหนกันหมดวะ
สิบ เฮ้ยไป airdrop เป้าไป airdrop เป้าน้อง
เฮ้ยลูกน้อง ดอกบล็อกว่า
ไอ้ไอ้
เฮ้ย drop box
โรงเรียนกระดก
รุ่นน้องเราไปเดี๋ยว
ไปทางไหน
กระดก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกระหนกไปกระหนกไปกระหนกเร็วเร็วเร็วไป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 
ไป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 ตามมาตามมาผมมีรถบัสผมมีรถบัสผมมีรถบัส
บัดเลยขึ้นบัดเลย
ต้องแต่งเพิ่มนะมั้งรถโรงเรียนอย่างกากเลยมา แล้ว drop box คืออะไรเหรอครับรุ่นพี่
เอ่อมันจะเป็นเหมือน airdrop บ้านนะครับ เราเก็บแล้ว
อ๋อแล้วมันต้องไปที่บ้านไหนครับเนี่ย
ไปบ้านกระหนกนะครับขวาก็ได้นะครับ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
โอ้รถเรา
แต่ต้องมีซ่อมแล้วอ่ะไม่รู้จักซ้ายขวา
จริง
โอ้ยโอ้ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ซ่อมอะไรครับซ่อมอะไรครับผมไม่ใช่ช่างกลครับ
อาจจะตรงไปเลย
ผมช่างก่อ
<laughs> ก่อเรื่องก่อปัญหา
กูอินเว้ยเฮ้ย
ก่ออะไร อ๋อโอเค เดินไปถึงปุ๊บตะโกนดังๆว่า
<coughs> กูอินเว้ยเฮ้ย
อ่าว่าไป ดีไหมครับรุ่นน้อง
ดีนะครับ
ฮัลโหลน้องๆถ้ามึงฆ่าได้มึงก็ตะโกนว่ากูอินเว้ยเฮ้ยนะเว้ยน้อง
อ่าลองนะ
นี่คือมาด้วยกันหมดเลยเหรอ
ตามนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือย้ายมาจากโรงเรียนไหนครับเนี่ยปกติ
อ๋อผมเรียนไอ้นี่ครับจบมสามครับ
โรงเรียนอะไร อ๋อจบมศามจากโรงโรงเรียนไหนครับ
มาต่อที่อินครับใช่ครับ ไอ้วัดท่าทองเอกมัยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
รุ่นน้องเลยนี่เนี่ยเดี๋ยวฝาครับเดี๋ยวฝานี้ฝานี้ขวานี้ครับ
เอาเอาโทษโทษทีครับอย่าชวนคุยดิครับอย่าชวนคุยดิครับ
ฝาไหนครับ
คนคนขับนี่มีใบขับขี่ไหมครับ
โรงเรียนกนกแม่งอย่างสวยเลยว่ะ
กนกไหวเหรอกนก
มาเรียนกนกดีกว่ามั้ง
เอ้ย
เอาเล่นเอาเล่นโอ้ยเบรกไม่อยู่ครับพี่เอาแม่งแม่งเลยมะ
เอาเอานำก่อนเลย
เฮ้ยประชาชื่นมาประชาชื่นมา ต่อยแม่งเลยตัดกูต่อยอุ้ยกูออกหวยตายตายตาย
ไปไปไปเข้าข้างใน
ไปไปข้างในเลยข้างในเลย
เอาเฮ้ยประตูทางโน้น
อันนี้ไม่ใช่ประตู
ไอ้เหี้ยใครพากูเข้าตรงนี้วะ
อันนี้ไม่ใช่ประตู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกดอกบล็อก โอ้มันชุบกันใหญ่เลยเว้ย มาเมื่อวานกูน้อยวันนี้กูเยอะ ยืนให้พี่บุ๊ทหน่อยน้อง โอ้ยโอ้แทงไม่โดนเลย จิ้มจิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ากูเข้ากู เอามันดิน้อง
เฮ้ยเต้นหาอะไรอยู่เฮ้ย
โง่ตายโดนกูจ้วงโดนกูดีดกระบองกูชิดจ้วงแทงเลย ปึ๊บ ถีบถีบปุ๊บหมอบ
สวยครับสวย
เออนี่พี่เองอันนี้พี่เอง เอาไปไหนละน้องเอาไปไหนละน้องเอาไปไหนละน้อง ปึ๊บหลบ หลบ ปึ๊บหลบหลบ ปึ๊บหลบเอ้ยใจเย็นดิเพื่อนโอ้โหเพื่อนแทงกันแทงกันไม่สนหน้าอินหน้าพรมเลยอ่ะ นี่ไงสวยสวยน้องโอ้โห
ตายพี่
เด็กอินแม่งของจริงว่ะที่สุดของแจ้แค่เจ็ดนิ้วครึ่ง
ตัวเพื่อน
Hold up, I'ma keep it.